ตรุษจีนกับเดอะมอลล์ปีนี้ปีแรกไหม
ปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็เฮ้ยถ้าเป็น
เดี๋ยว
เทศกาลอันนี้ใช่ครับ
คือ
เทศกาลตรุษจีนกับเดอะมอลล์
เทศกาลตรุษจีนเป็นปีแรกครับ
เป็นปีแรก
ปีแรก
เป็นไงบ้างคะ
ดีใจดีใจมากแล้วก็ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ใช่
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้เราทำอะไรกันบ้างเกี่ยวกับ มา
วันนี้ก็จะมี
วันนี้จริงๆคือเหมือนเราแบบมาทำบุญอ่ะทำบุญขอพรแบบมูกับแฟนคลับนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า
มาขอพร
มันดีตรงที่เราได้เจอแฟนคลับด้วยแล้วก็ได้เจอ อาจารย์เป็นหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ได้ไหว้พระพร้อมกับทุกคนด้วยครับก็
เมื่อสักครู่เราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะเห็นอาจารย์สอนวิธีทริคการมูมีอะไรมาแนะนำ
อ๋อจะม
อ่า
บ้าง
เทคนิคการขอพร
เทคนิคการขอพร
คือต้องก้าวเท้าซ้าย
ก็เท้าซ้ายเข้าไปหาแล้วเวลาออกก็เข้าเท้าขวา
ตอนเข้า
แล้วก็ห้ามชี้เลยใช้นิ้วชี้ต้องใช้นิ้วโป้ง ต้องใช้นิ้วโป้งเนี่ยก็สมมติว่าเทพองค์นี้ก็ต้องชี้เป็นนิ้วโป้ง
อ๋อ อ๋อ
ประมาณเนี้ยครับผม
แล้วก็ แล้วเนี่ยเห็นเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าสอนวิธีการขอพรมาด้วย พอจะจำกันได้ไหมว่าต้องยังไงบ้าง
วิธีขอพรต้องใช้ชื่อจริง
อ๋อ
ตั้งแต่เกิด
อืม แล้วก็
ที่ไม่ใช่ชื่อเปลี่ยนนะ
ใช่ใช่
อ๋อสมมติว่าถ้าใครเปลี่ยนชื่ออาจจะเวลาขอพรจะต้องเอ่ยชื่อกับอ๋อชื่อเดิม
ใช้ชื่อเดิม ครับผม แล้วก็เวลาขอให้มองหน้าท่าน
ใช่ครับ
เขาจะได้จำเราได้
อ๋อ
ไม่แล้วปกติเราทั้งคู่อะเชื่อเรื่องแบบการไหว้เทพเจ้า
ปกติสายมูอยู่แล้วไหม
ของเราจะเป็นถ้าไหว้เราจะเป็นศาสตร์ฝั่งไทยมากกว่า
<laughs>
ส่วนฝั่งจีนจะไม่ค่อยไหว้ อันนี้น่าจะฝั่งจีน
ผมไหว้ทุกที่แหละ
<laughs>
ได้ค่ะเหมือนมีอะไรจะบอก
เออผมไหว้ทุก
ทั้งหมดเลย
ใช่เพราะว่าเราเชื่อเขาอะไรทั้งฝั่งพราหมณ์ก็ไหว้ฝั่งจีนก็ไหว้ เพราะว่า รู้สึกว่ามันเขาเป็นที่พึ่งทางใจแล้วกัน เออเรียกว่าเราศรัทธาเขาอะไรครับบางทีเหมือนแบบเราไปไหว้แล้วเราสบายใจขึ้นเท่านั้นเองครับผม
แล้วตรุษจีนกับเดอะมอลล์เป็นยังไงบ้างคะ ตรุษจีนกับเดอะมอลล์แล้วก็จะเป็นวันแห่งความรักด้วยเดอะมอลล์ชวนเรามาเลย
เออเป็นแบบ
เหมาเลยในวันเดียวใช่ครับ
อ๋อรวม ก็ถือว่าดีนะครับก็ ถือว่าใครที่มีแฟนก็พาแฟนมาไหว้ได้เล่ย
ใช ใช่
ถือว่าแบบเป็นการขอพรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเมื่อกี้เราทั้งคู่คือมีตัวอย่างการผูกด้ายแดงให้ดูแล้วว่าทั้งคู่ผูก
ดีเลย
ครับผม
ไม่ที่ถามเฉยๆพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยที่ถามว่าแบบ
ใช่
ข่าวโชว์เหรอ
ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วไงว่าแบบถ้าคนที่แบบมีความรักเขาต้องมาไหว้ยังไง
ใช
ใช่
่
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วอยากจะขอให้แบบว่ายั่งยืนก็ กับพระเจ้าเทพเจ้าเย
ชื่อ
เยล
อะไรนะ
เยล
เยโหลเยโหลครับผมอ่า
เยลโล
เห็น ยังมีอยู่อีกหลายวันเชิญชวนแฟนๆหน่อยแล้วกันมาตรุษจีนแล้วก็มาไหว้ขอพรที่เดอะมอลล์เนาะเดอะมอลล์
ครับ ก็ฝากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครแบบไม่รู้ว่าตรุษจีนปีนี้จะไหว้ที่ไหนนะครับ ก็มาที่นี่ได้คือมีเทพครบทุกองค์แล้วก็สำคัญคือไม่ร้อนด้วยนะครับคือบางคนแบบไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ
นะครับเย็นๆเลย
ก็มาไหว้ที่นี่ครับไหว้เสร็จก็แวะทานอาหารซื้อของข้างบนได้ครับผมก็ครบจบในที่เดียวครับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากใช่คือได้ทุกอย่างความรักการงานสุขภาพนะครับชื่อเสียงเนี่ยครับ
เด่นมากที่นี่ใช่
ดูเหมือนต้นหลิวจะติดใจการขอพรเรื่องความรัก
ถ้าเผื่อตัวเราจะได้เปลี่ยนศาสตร์บ้าง
เออ
ไป โมสายจีนบ้าง
สายจีนสายจีน
อ่ะแล้ววันเนี้ยค่ะทำงานในวันแห่งความรักเราทั้งคู่อะค่ะมีของขวัญอะไรให้กัน
อ๋อคือต้องบอกว่าไม่มีเวลาเตรียมของขวัญเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าคือเราทุกวันเลยเราเจอกันแทบทุกวันเลยครับ ก็รู้สึกว่า extraordinary แล้วกันครับแต่ว่าธรรมดาแต่ว่าพิเศษครับผมธรรมดาที่ใส่พิเศษคือแค่เจอกันทุกวันก็ผมว่ามันก็
ก็ดีแล้ว
ดีแล้วครับ
เหมือนกันแต่เราว่า มันอยู่ด้วยโดยแบบไม่ต้องมีอะไรให้ก็ได้ขอแค่แบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบ
อืม
ในทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้ว
ใช่ เพราะว่าจริงๆเราสองคนเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยอินกับของขวัญหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าไม่อยากได้แต่หมายถึงว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้อะไรเงี้ยครับเราแค่แบบ อยู่ด้วยกันพอแล้วก็ support ในเรื่องอื่นดีกว่า
ก็เหมือนวันเกิดที่
อืม
ผู้จัดการเขาจะซื้อของให้อะไรเงี้ยตอนเราก็แบบไม่รู้อะไรเอา power bank ก็ได้
อืม ใช่น้ำหอมน้ำหอมพวกแบงค์
แบตจะหมด อะไรเงี้ยแบตจะหมดเอา
เออ
power bank ก็ได้
ผมก็เออซื้อกระเป๋าให้เพราะว่ามันจะได้ใช้แบบว่าเป็นของที่ใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับมากกว่าถ้าเป็นของอย่างอื่นคือ
อะไรเงี้ย
พวกผมแบบเป็นคนไม่ค่อยใช้เงินกันทั้งคู่เลยอะครับใช่ครับ
ไม่แล้วจะบอกว่าหาเที่ยวก็จะมีแบบเสร็จงานแล้วชวนกันไปแบบทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออมี plan นะมี plan นะ
แล้วเดี๋ยวกินนะครับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์
ใช่ครับ
เออ
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์
<laughs> ของกิน
ไปกินส้มตำ
อ่ะอย่างเงี้ยทำงานด้วยกันในวันแบบวันแห่งความรักแบบเนี้ยเมื่อเช้าตอนเจอหน้ากันนี้ได้ทักทายวันแห่งความรักกันปะ
ใช่ไหมล่ะครับ
เมื่อเช้ามาถึงแต่งหน้าเลย
ใช่จากนั้น
โอ้
ไม่มีแบบเฮ้ย สุขสันต์วันแห่งความรักนะหรืออะไร
ส่วนผม อ๋อ
ได้แสดงออกให้เขารู้ยังว่าเอ้ยเรารัก
ก็ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ แต่หน้ากล้องเลย
อ๋อ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์เช่นกันนะ
หรือจริงๆแล้วมัน
นะฮะ
หรือจริงๆมันอยู่ด้วยกันทุกวันมันก็เลยเป็นวันวาเลนไทน์
ใช่เหมือนมันชินไปแล้วอะครับคือตอนผมมาผมก็กินข้าวก่อนเลยผมหิว
<laughs> ใช่
อย่างนี้มันก็แปลว่าเรารักเขาทุกวันนะ
อะ เอาก็เหมือนเราเจอแบบว่า พูดยังไงดี
ไม่ความรัก
ชิน
เออ
ว่า แบบ partner แบบ
อ่าใช่ผมถ้าผมแบบ
เธอก็ชอบเปิด
เออ
แต่ผมเป็นความรักคือความสบายใจความเข้าใจคือแบบว่าไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไรแบบไม่ต้องให้มันเป็นพิเศษมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าความธรรมดาแหละมันดีที่สุดแล้วครับผม
อะไรครับ
วันแห่งความรักสำหรับต้นต้องเป็นแบบไหนยังไง
จริงๆมันเป็นวันที่ เอาไว้แสดงออกที่ชัดเจนมากขึ้นแต่จริงๆมันก็สามารถแสดงได้ทุกวันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องวันวาเลนไทน์หรือวันสำคัญอะไรต่างๆคือเราสามารถแสดงความรักกับคนที่เรารักได้ทุกวันอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ ใช่ได้ทุกแบบเลยไม่ใช่แค่การพูดแต่หมายว่าการ action การแบบว่าสื่อสารมีหลายรูปแบบครับ
อ่ะแล้วซีรีส์เพิ่งจบไป
ครับ
กระแสตอบรับ
มีไปดู Final EP เป็นไงกระแสตอบรับว่าล้นหลาม
ต้นฟ้ากับไต้ฝุ่น
ใช่
เป็นยังไงบ้างสำหรับกระแสตอบรับซีรีส์เราที่ผ่านมา
ทุกคนอยากโกขึ้น
ตั้งแต่กดบัตรเลยแบบเราก็ตกใจเพราะว่ามันโซเอาเร็วมากก็ไม่คิดว่า คนจะ ให้ความสนใจเยอะมากขนาดนี้แล้วก็ กระแสดีขึ้นเรื่อยๆนะมีคนพูดถึงแล้วก็มีแบบ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นก็
ใช่
ดีใจมากๆและอย่างเมื่อวานที่ไปงานก็แบบ คนเยอะก็เลยแอบตกใจ
เห็นเขาบอกว่ารวมพลเปิดครั้งแรกนะของเรา
อ่า
ก็แอบตกใจนิดนึงที่แบบว่า โอ้โหคนเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไร
แล้วนอกจากความรู้สึกตกใจมันรู้สึกอย่างไงอื่นๆบ้างไหมได้หันไปคุยกันนะกับเรื่องนี้ว่าเอ้ยวันนี้คนมาหาเราเยอะขึ้น
ก็ตอนที่พักเบรกอยู่ก็
ตกใจ
มีพี่ทีมงานบอกว่าคนเยอะมากเลยนะอะไรเงี้ยก็เลย
นะ ใช่
ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนแต่พอได้เห็นแล้ว มันเยอะมันเกินคาดมากแล้วก็ บอกตรงว่าจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าอาจจะปรับตัวไม่ค่อยทัน
มีความแบบว่าไม่ชินมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนรวมพลคือแบบ โอ้คนเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็เคยเจอรูปแบบนี้ไปแล้วใน part แรกแต่ว่าพอเป็นใน part ของเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือเขามาเพื่อเราจริงๆเราสองคนจริงๆนะครับเราก็รู้สึกว่าแบบ
ปรับตัวไม่ค่อยทันเลย
เฮ้ยตื่นเต้นเลยก็ไม่ชินว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวไงดีอะไรเงี้ยเพื่อจะได้แบบ service ให้ครบทุกคนเพราะว่าบางคนเขาก็มาเพื่ออยากเจอเราครั้งแรกหลายคนมากนะครับแล้วก็อยากจะแบบทำความรู้จักกับทุกคนให้ได้ครบๆกันนะครับแล้วก็ ดีใจมากๆเพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้เราก็ตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็อันนี้คือผลลัพธ์ของความ พยายามของพวกเรานะครับแล้วก็ มีความสุขคือตั้งแต่ Final EP ก็คือโหบัตรโซเอาไวมากแล้วก็ทุกคนคือมาเต็มแบบทุกที่เลยอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาถึงงานเปิดงานแรกของปีก็คือมีคนมาหา เยอะมากแล้วหลายหลายท่านก็เป็นแบบแฟนคลับแบบว่าที่เพิ่งเจอครั้งแรกนะครับ
ใหม่ๆเพิ่งเข้ามา
ใช่ แล้วก็โอ้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็หวังว่าจะมากันอีกเรื่อยๆถ้าใครที่ดูแล้วยังไม่มาก็มาเจอพวกเราได้นะครับ
แล้วเราเรื่องต่อไปอะไรในอนาคตใกล้ๆมีบ้างนะที่แฟนๆเอ้ยจะได้ติดตามเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเขาก็แบบ
อ๋อ
เป็นติดแบบ เรื่องเก่าจบแล้วเขาก็อยากจะ
ก็จะมีอาทิตย์ดาวตกครับที่แบบ
ปีนี้จะได้
ใช่
ว่ามีพวกเราไปซ้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไปเล่นๆกับเพื่อนละกัน
ใช่ ใช่ส่วน
ม่วน
อื่นเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันครับผมก็
แอบอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่ามาตามบีเวอร์ต้นหลิวเพราะว่าแบบชอบความตลกของต้นหลิว ต้นหลิวคิดว่าไง
ๆเราไม่ได้ตลกนะครับเราจริงจังมาก
จริงจังหรือยัง
อ๋อ
จริงจังเมื่อไหร่
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเฮ้ย ความตลกธรรมชาติเหรอหรือว่าตลก
จริง
โดย
ก็ดีนะครับที่เขาชอบ ความเป็นตัวเองของเรา จะได้ไม่แบบว่าไม่อยู่แล้วเครียดเนาะแบบว่ามีความสบายๆคุยกับทุกคนได้แบบว่า
เออใช่ ใช่
เป็นกันเอง
อืม นั่นผม
โดยการใช้ความตลกของเรา
ใช่ คือ
แต่ตลกจริงตลกไม่ตลกเนาะ
อืมเดี๋ยวนะครับ
ตลกไหมคะบีเวอร์ต้นหลิวเป็นคนตลกปะ
คือทั้งหน้ากล้องหลังกล้องเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะเขาชอบเล่นกับทีมงานเล่นกับอะไรก็จะเล่นเป็นตัวเองเนี่ยครับซึ่งผมว่ามันดี เพราะว่าผมชอบที่คนที่เป็นธรรมชาติหมายถึงว่าเวลาแสดงออกต่อแบบทุกคนเลยเขาเป็นธรรมชาติมากผมก็ดีแล้วให้ทุกคนแบบได้เห็นมุมตลอมุมนี้ไงเพราะว่าตอนแรกๆเหมือนเขาก็ ยังแบบว่ายังเงียบๆอยู่ยังไม่ค่อยกล้าวันนี้ก็ดีใจที่เขาแบบว่ากล้าแบบเปิดความเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วทุกคนก็ชอบในสิ่งที่เขาเป็นอะไรเงี้ยครับ
คือน่ารักแหละ
ใช่ดีนะดีดี
หลายหลายๆครั้งบีเวอร์จะชอบบอกว่าแบบอยากให้ทุกคนค้นพบเจอเราสองคน
อ่า
เอาวันนี้ถูกค้นพบแล้วรู้สึกยังไง
โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อ <laughs> ดีใจมากครับคือ ไม่ดีก็
ความรู้สึกเราที่ตั้งใจมา
เออ
ตอนที่ ตอนที่พระอาจารย์เป็นหนึ่งเอ้ยท่านอาจารย์เป็นหนึ่งไม่ใช่พระอาจารย์
ใจเย็นนะ
ท่านอาจารย์เป็นหนึ่งเขาพูดว่าดูสองคนนี้แล้วเขาดูผ่านอะไรมาเยอะมากครับ คือจริงมากครับคือทั้งผมทั้งตลอก็ถือว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ก็คือ เรา ใช้ความพยายามเยอะมากอะไรนะครับในการแบบเดินทางในเส้นทางนี้ครับแล้วก็ รู้สึกว่าเรารับรู้ว่าแต่ละคนแบบตั้งใจแล้วก็แบบซื่อสัตย์กับเส้นทางนี้มากๆแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จซึ่ง วันนี้มันก็มาถึงแล้วนะครับแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นในสิ่งที่เราตั้งใจมาตั้งแต่แบบโหสมัยแบบ แรกๆเลยครับนานมากหลายปีเลยครับผมก็ ดีใจแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปอีกเรื่อยๆเพราะว่าเราเต็มที่กับทุกงานที่ได้รับมอบหมายอยู่แล้วครับมันจะเป็นซีรีส์หรือว่าเป็น เรื่องของเพลงโชว์ต่างๆคือเราตั้งใจทำเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับ
ใช่
ก็ดีใจที่ เขาเรียกว่าเราเหยียบบันไดก้าวแรกขึ้นมาให้พ้นกำแพงเราเจอพวกเขาเหล่านี้อยู่มันก็ รู้สึกดีใจที่แบบว่า หลังจากนี้มันก็คงเป็นหน้าที่ของเราที่ทำแบบทำต่อไปเรื่อยๆให้มัน
อืม ใช่
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ดีใจมาก
อืม
มีคำถามว่าก็คือแบบ คือซีรีส์แล้วเนอะ หลายคนยังคาดหวังกับผลงานเพลง
ผลงานเพลงเหรอฮะ
ๆงานเพลง
มีไหมอนาคต
เขาบอกว่าไม่เพราะว่าตอน final EP ก็คือเปิดเป็น MV
อ่า
จะมีแบบเพลงอื่นๆของเรา
เออผมก็คาดหวังกันนะ
ไม่แบบเดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้ มันจะมีโอกาส
อ๋อ
active ไปแข่ง
มีแผนไหมไว้แบบไหน
ยังอันนี้เรายังไม่ทราบเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องลองถามทางพี่นิวนะครับถ้าได้เจอพี่นิวก็ฝากถามด้วยนะครับ
แต่เราก็พร้อมเป็นศิลปินใช่ปะ
แต่ถ้า พร้อมอยู่แล้วครับเราพร้อมถ้าคุณจะให้เราร้องเพลงก็จะถามว่าให้ร้องคีย์สูงแค่ไหนเพลงอะไรเพราะถ้าสูงมากร้องไม่ได้
เพลงอะไร
คือเราทำได้ทุกอย่างครับขอแค่แบบว่าทุกคนให้โอกาสเท่านั้นเองครับ
สุดท้ายค่ะให้อวยพร น้องวาเลนไทน์และตรุษจีน
อวยพรตรุษจีนแบบหวาน
รวมกันเหรอครับ
อย่างไรก็ได้
หวานแบบว่าให้เหมาะกับวัน
ตรุษจีนแบบหวาน
อือหือ
ตรุษจีนหรือมันว่า
โจทย์ยากปะ
ขอให้
เออ
เจอความต้องการและความสุขที่ดีในเวลาที่เหมาะสม
อืม
และขอให้ ความรักที่คุณตามหาอยู่ เจอใน เร็วๆนี้ครับเป็นกำลังใจ
ครับผม ตรุษจีนแบบหวานๆเหรอ ก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับอังเปาเดอะตกใจนะครับก็ขอให้ตรุษจีนแล้วก็วันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับทุกคนได้สมหวังในสิ่งที่ต้องการนะครับใครอยากได้เงินก็ได้เงินใครอยากได้ความรักก็ได้ความรักนะครับแต่สำคัญคือต้องได้มาโดยบริสุทธิ์นะครับก็คือได้โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนแบบว่า ซื่อสัตย์ต่อกันและกันนะครับแล้วก็ขอให้ สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งความรักแล้วก็เงินทองนะครับก็โดยเฉพาะคนที่มาวันนี้ได้มาไหว้พระได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้สมหวังตามที่ขอทุกประการเลยนะครับผม
ให้เจอความรักที่ดีแบบเรา
ใช่นะฮะ
เฮ้ย
เรา
แบบ
เฮ้
ใช่ใช่ความรักที่ดีเอาบ๊ายบายครับ
เราครับ